สวัสดีครับพี่น้อง Thawee ช่องคนบ้านหนองม่วงครับ มื้อนี้ก็ตื่นนอนมาสร้างเมามาก็พากันมากินข้าวกินน้ำ เซียนเชาเพิ่นย่างบักพริกกับย่างเนื้อที่เหลือเมื่อวานมากิน ว่าสิพามาเบิ่งต้นบักแอปเปิลครับพี่น้อง หลายคัก แม่นบ้านเราก็เก็บกินกันแล้วนะ แต่อยู่นี่ก็ปล่อยหล่นถิ้มพู้นพี่น้องเสียดายเบิ่งอ้อ เต็มพื้นอยู่ บ้านบ้านเรานี่คือสิ เก็บไปกินกับแจ่วแล้ว แจ่วหวานเฮ็ดแจ่วหวาน ดกแรงมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่พู้นเทิงเทิงหั้นหน่วยใหญ่ เออ หลายคักพี่น้องว่าเบิ่ง นี่ต้นบักแอปเปิลมันหลายเนาะ เขาเจ้าก็เลยบ่ค่อยพากันสนใจปานใด ปล่อยให้หล่นถิ้มหล่นหยัง ของหากินง่ายอยู่นี่ เขาเจ้าก็เลยปล่อยให้มันหล่นถิ้ม คันแม่นฝรั่งเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ด อั่น แนวกินกับขนมปัง ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อ อยู่บ้านน้องอ้ำ เออ เขาเจ้าเอาบันไดมาไว้ให้พร้อม มาเก็บเอาพู้นล่ะเต็มอยู่ โอ้ หลายคักหลายแน่ เฮ็ดแจ่วหวานแซ่บแซ่บกิน ป๊าด มันดกคักดกแน่ต้นนี้ ง่านี่เอนลงมาหมดแล้วนี่ง่า หน่วยมันหลายแรงอะมันเอน เพี้ย เบิ่งดูมีแต่ เออ มีแต่หน่วยแอปเปิล หลายคักพี่น้อง บ่มีคนกินเนาะ หลายหลายก็กินบ่ทันคือว่าล่ะวะ กินจนเบื่อแล้ว เออ ทางเทิงก็เต็มอยู่ หลายคักหลายแน่ โอ้ หล่นถิ้มก็หลาย ช่วงนี้หน้าร้อนก็เริ่มสิหมดแล้ว ฝนก็ตกเกือบซุมื้อซุวันน่ะโลด นี่อากาศก็ดีแหน่จักหน่อย เมื่อวานนี่ฝนตก โอ้หน่วยนี้มันหน่วยใหญ่คักแท้วะ ป๊าดโถ มีแมงว่ะ ใหญ่ หั้งอยู่สูงหั้งหน่วยใหญ่พู้น เออ แต่หน่วยใหญ่เลยค่ะ อยู่สูงหั้งหน่วยใหญ่ สอง บ่มีผู้ใดกิน ก็หล่นถิ้มไป อ้อ มื้อปีนี้ต้นบักพลูมันบ่เป็นหน่วยเว้ย บ่มีหน่วยบ่มีหน่วย ต้นอันนี้ก็บ่ดก ต้นบัก ต้องแต่งกิ่งแต่งงานบ่จั่งสิดก แต่ต้นแอปเปิลก็คือบ่ได้แต่งนะมันก็ดกอยู่นะ เต็มพื้นอยู่พี่น้องเอ้ยมันหล่นถิ้ม ถ้าแม่นอยู่บ้านเรานี่ ทางขอนแก่นหล่นจั่งซี้นี่เป็นอาหารงัวสุดยอดเลยเด้อบักแอปเปิลนี่งัวนี่คือสิมักแรงว่ะ คือสิบ่เหลือคักปานนี้ว่ะ ทั้งงัวทั้งควายล่ะคือสิมักแรงแอปเปิล ดกแรง โอ้ เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศดีมื้อนี้ อากาศดี โอ้ พู้นล่ะเพิ่นปลูกผัก สวนผัก ลานผักน้องอ้ำ เพิ่นตื่นขึ้นมื้อนี้บ่มีหมู่กินข้าวจั่งใดบุเพิ่นโทรไปชวนมากินตำบักหุ่งกินอีกว่าซั้นว่า เพิ่นก็สิเฮงตั่ว พากันเฮงอยากกินของเผ็ดเผ็ดจั่งใดบุ สิมาตำบักหุ่งกินกัน สามหนาม สลัด ก็เก็บไปแล้วหลายแล้วว่าซั้น อันนี้จะงาม กำลังงาม เข้าท่าแหล้ว ฝนตกดู๋ปานนี้บ่ต้องรดผักยากดอกนี่ บ่งามมันสิอยู่ได้หรือฝนตกซุมื้อ หว่างหนึ่งแกก็ฮอดแต่สิมาเก็บเข้าไปไว้ท่ากินกับ กับก้อย พากันเฮ็ดก้อย กับตำบักหุ่ง กับย่างเนื้อ โทรหาหมู่มากินข้าวกินน้ำ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน หยุดงาน โอ้ มื้อนี้อากาศใช้ได้เลย ไปไปนั่งกินไอติมอยู่ข้างแม่น้ำซะบ่ อากาศดีดี เบิ่งวิวแม่น้ำ สะออนบ่เลิกบ่แล้ว ดกแรง ดกแล้วดกอีก ดกบ่มีมื้อเลิก สะออนคักสะออนแน่ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ